พี่เคพี่เคค่ะช่วยน้องจำเนียนด้วยอ่ะน้องจำเนียนโดนน้ำร้อนลวกอะค่ะ
อ้าว แล้วน้องจำเนียนไม่รีบไปทำความสะอาดแผลล่ะครับ
อ้าวน้องเนียนจำได้ว่าพี่เคเคยบอกว่าการล้างแผลเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแต่น้องเนียนอะจำไม่ได้ว่าเราควรใช้อะไรหรือไม่ใช้อะไรนี่คะก็เลยเรียกพี่เคมาช่วยน้องเนียนไง
อ๋อ งั้นมามามา เดี๋ยวพี่เคจะทำแผลให้ก่อน พร้อมทั้งอธิบายให้ฟังเลยว่าเราควรใช้อะไรและไม่ควรใช้อะไรนะครับ ชนิดแรกที่พี่เคแนะนำก็คือ Normal Saline หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือน้ำเกลือล้างแผลนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือมีความเข้มข้นเท่ากับเนื้อเยื่อในร่างกาย ไม่ระคายเคืองใช้ล้างแผลได้ครับ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หลายๆคนชอบเอามาล้างแผลโดยตรง แต่จริงๆแล้วพี่เคแนะนำให้เอามาเช็ดรอบๆบาดแผลนะครับ ไม่เอาไปเช็ดบาดแผลโดยตรง ถึงแม้ว่าแอลกอฮอล์จะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้โดยเร็ว แต่ถ้าใช้ทาแผลโดยตรงอาจมีผลระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อ ทำให้ร้อนแดงแสบได้ครับ เมื่อนำไปใช้กับแผลสด ทำให้สารคัดหลั่งเกิดตะกอนขุ่น อาจมีผลต่อการอักเสบติดเชื้อบริเวณนั้นได้ครับ ตัวสุดท้ายที่พี่เก้จะอธิบายนะครับ คือตัวที่เรารู้จักกันดี เจ้าโพวิดินไอโอดีนนั่นเอง เวลาใครเป็นแผลชอบใช้ตัวนี้ใส่แผล แต่วันนี้พี่เคจะอธิบายให้ทุกคนฟังแบบต้องอึ้งไปเลยนะครับ
อ้าวปกติอะค่ะน้องเนียนก็ใช้ตัวนี้ใส่แผลนะคะพี่เคขา
นั่นไง เอาละครับ มาไขข้อเท็จจริงกัน ถึงแม้ว่าเจ้าโพวิดินไอโอดีนจะออกฤทธิ์ต่อแบคทีเรียบวกและลบ แต่เราก็ไม่ควรใส่ลงในบาดแผลโดยตรงครับ เพราะนอกจากจะทำลายเชื้อแบคทีเรียแล้ว ยังทำลายเนื้อเยื่อโดยปกติด้วยครับ ทีนี้น้องจำเนียนเข้าใจแล้วหรือยังครับ ว่าทำไมพี่เคไม่ให้ใส่ลงในบาดแผลโดยตรง
อุ๊ยสุดยอดความลับเลยค่ะน้องเนียนไม่รู้มาก่อนเลยค่ะพี่เค
เป็นยังไงบ้างครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกๆคนคาดไม่ถึงเลยใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราละเลยเรื่องการทำความสะอาดแผล สามารถนำมาซึ่งการติดเชื้อ และสุดท้ายอาจก่อให้เกิดรอยแผลเป็นได้นะครับ
โอ้เรื่องอะดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่สำคัญมากๆเลยนะคะพี่เคขาขอบคุณมากๆเลยจ้า
เป็นยังไงบ้างครับ สามารถติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่เพจ VERACARE THAILAND นะครับ สวัสดีครับ